ขั้นแรกเลยก็ สูตรผสมหมึกก่อนเลย นี่นะครับ เวลาผสมหมึกนะครับผมจะตั้งจุกไว้เป็นห้าจุกนะครับ ห้าจุกสำหรับ ทำ หมึกผสมสำหรับการลงเงานะครับจุกแรกเลย บีบไปเลยนะครับสีดำ เพียวๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจุกไซส์ M นะครับเราก็ใส่ไปเลย จุกที่สองนะครับเราจะบีบหมึกประมาณยี่สิบหยดนะครับก็คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณค่อนๆค่อนๆจุกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับจุกที่สามก็อยู่ที่ประมาณสิบหยดนะครับก็อยู่เป็นประมาณอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จุกที่สี่อยู่ที่ประมาณสี่หยดนะครับก็จะมาเป็นประมาณอ่า อ่า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ จุกสุดท้ายเลยหยดเดียวพอ อ่าแค่นี้พอละ จะเห็นว่าหมึกเนี่ยมันจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆ อืม จากอันแรกนะครับอันแรกจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สองจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สามจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สี่จะก็จะประมาณแบบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะบีบน้ำลงไปเลย เราก็จะบีบน้ำในจุกที่สอง สาม สี่ ห้าเอาให้เต็มนะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้ว สำหรับหมึกสำหรับการลงเงานะครับก็คือจากเข้มสุดเนี่ย มันจะจางลงจางลงเรื่อยๆโอเค ต่อไปเราก็จะมาเริ่มลงเงาได้เลยนะครับลงเงาเราก็จะใช้เข็มเนี่ยนะครับ เข็มแพรจะเข็ม M หรือเข็ม อาร์ เอ็ม ก็ได้นะครับเข็ม อาร์ เอ็ม ก็จะเป็นปลายโค้งขั้นแรกเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดห้า ไอ้ หกจุดห้า ก่อน อืม ทีนี้ก็ เริ่มมาได้เลยนะครับ ปล่อยปลายเข็ม อยู่ประมาณ อ่ามิลนิดๆนะครับเนี่ย ระวังอย่าปล่อยยาวเกินไปนะครับปล่อยยาวเกินไปเดี๋ยวอ่ามันจะไปเกี่ยวผิว ทีนี้ก็เริ่มได้เลยนะครับขึ้นจากสีดำ น้ำหนักเข้มสุดก่อน ขึ้นที่ขอบก่อนเลย แล้วก็ วน ไล่ตามขอบไปก่อนเลยนะครับ เลาะไปตามขอบเส้นก่อนเลย ด้วยน้ำหนักดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจุกแรก จุกแรกก็คือที่เราบีบไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทีนี้เราก็วนเข้าไปเลย จากขอบเส้นก่อน วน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 ไปครับ คือเราจะเริ่มจากเส้นให้เรียบร้อยก่อน วนจากขอบเส้นเข้าไป พอได้ขอบเส้นแล้วนะครับทีนี้เราก็เริ่มเริ่มวนเข้าไปด้านในเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปเราจะเริ่มไปสู่น้ำหนักเทาแล้วนะครับ ให้ลดไฟลงนะครับ อันนี้อยู่ หกจุดห้า นะ เราก็ลดลงแล้ว อาจจะเหลือสักประมาณสัก ห้าจุดแปด ก็ได้ ต่อไปให้จิ้มจุกที่สองนะครับ เราจะเข้าสู่น้ำหนักเทาแล้ว จุกที่สองจะเป็นน้ำหนักเทาเข้มนะครับ เราก็ระบายไปเลย ระบายไปเรื่อยๆนะครับ วนๆๆนวดไปเรื่อยๆ ไล่จากน้ำหนักเข้มสุดที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ วนๆๆนวดไปเรื่อยๆ แต่ต้องเบามือลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มเป็นน้ำหนักเทาแล้ว ถ้าถ้าถ้ามือหนักไปมันจะกลายเป็นดำ มันจะเข้มเกินไปต่อไปเราจะเข้าสู่สีเทาเทากลางแล้วนะครับ เทากลางคือจุกที่สาม จุกนี้ให้ลดไฟลงอีกนะครับ จากตอนแรกเนี่ยห้า ห้า ห้าจุดแปด เอาลงไปอีก ลงไปเหลือสักประมาณ ห้าจุดศูนย์ ก็ได้ ห้าจุดศูนย์ เราจะมาจิ้มจุกที่สามนะครับ จุกที่สามก็คือเทากลาง เทาน้ำหนักกลาง เราก็ระบายต่อไปเลย ตรงนี้ตรงตอนมาถึงตอนนี้เราต้องเบามือนิดนึงนะครับ พยายามอย่าไปกดนะครับ แค่ลูบๆพอ พอเดี๋ยวถ้าเปิดเกิดแบบไปกดมากเดี๋ยวมันจะดำเกินไปครับ ถ้าดำให้นึกไว้ได้เสมอว่าถ้าถ้าขาวเนี่ยยังขาวอยู่เนี่ยเราจะค่อยๆเติมได้ แต่ถ้าดำแล้วเนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้นะครับ ถ้าดำแล้วจะแก้อะไรไม่ได้ ทีนี้เราก็ค่อยๆเกลี่ยลูบๆนะครับ ใจเย็นๆเบาๆมือนิดนึงนะครับ เบาๆมือ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่สองจุดสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยตัวสี่ตัวห้าจะเป็นน้ำหนักเทาอ่อนๆ ถ้าเครื่องแบตใครลดลงต่ำกว่าห้าได้ก็ก็ลดลงได้เลย นี่ผมลงแล้ว เหลือสักประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม หรือแบตแบตบางคนอาจจะต่ำสุดได้ที่ห้าก็ได้นะครับ ถ้าต่ำสุดได้ที่ ห้าจุดศูนย์ ก็อาจจะต้องเบาๆมือหน่อย ต่อไปก็มาจิ้มนี่ครับ จุกที่สี่กับจุกที่ห้าเนี่ยอันนี้จะใกล้เคียงกัน เราต้องการแค่เทาอ่อนๆบางๆเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้ต้องการเข้มมากให้เบามือไว้
Niggas in my grill tryna phase me.
พยายามเกลี่ยให้แบบดู smooth ดูเนียนที่สุดนะครับ อ่าถ้าใคร แบตใครลดไฟลงได้ก็ลดลงอีกนะครับ เนี่ยผมเอาไป สี่จุดศูนย์ เลยต่ำสุดเลย ต่อไปเราก็จะมาจิ้มดุกสุดท้ายนะครับไอ้นี่เรา หยดไปแค่หยดเดียวครับหนึ่งหยด ทีนี้เราก็ ลูบเบาๆนะครับ เราจะเว้นขอบ ขาวไว้นะครับ เว้นขอบขาวไว้นิดนึงนะครับ
Who you calling baby, baby?
แล้วเราก็เช็ดดูว่าที่เราทำที่เราตีพัดไปเนี่ยโอเคพอใจหรือยังอ่าเราก็ดูถ้าตรงไหนที่ยังไม่เนียนนะครับ เราก็ตามเก็บได้ อืมอย่างช่วงตรงนี้ตรงกลางนะอ่ะ มันจะอยู่ที่ไฟประมาณ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ปรับไปที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับเก็บ ให้มันเนียนให้มันนุ่มให้ดูงานเราแบบว่า มีความตั้งใจที่จะเกลี่ยให้เป็น ถ้าถ้าทำดีๆทำเนียนๆงานเรามันจะดูพรีเมียมนะครับดูดูไม่ใช่แบบว่าแค่ปัดกันชุยๆเอาให้เนียนๆสวยๆ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นคลิปอ่าง่ายๆทัวร์เรื่องการลงเงาอีกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเป็นเป็นพวกลายยากๆละลายหน้าสิงโตลายที่แบบมีความซับซ้อนมากกว่านี้นี่เราก็เอาพื้นฐานให้ให้โอเคก่อนก็โอเคสำหรับอ่าคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคขอบคุณมากครับไปฝึกกันเยอะๆนะครับสู้ๆ
โยกทีโมนจะสักใส่สีสักดีสักถูกสักแนวสักยันสักไปด้วยใจคืนเคงแต่